Kaihuaror Studio Podcast Laugh Life Balance.
สั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆ จากขายหัวเราะ
ครึ่งราคา โดย สิริรักษกุลนิต พี่พี่ คิดเงินผิดหรือเปล่าครับ ผมรีบถามเพราะหลังจากจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยด้วยแบงค์ร้อยแต่เจ้าของร้านวัยกลางคนร่างผอมหน้าตาเคร่งขรึมทอนมาให้เพียงยี่สิบสี่บาทเท่านั้น ก็คิดถูกแล้วเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวตั้งเจ็ดสิบกว่าบาทเลยเหรอครับ ที่ป้ายเขียนบอกว่าชามละสี่สิบบาทเองนี่ ใช่ ชามละสี่สิบ แต่ชามนี้พิเศษห้าสิบ ผมนึกในใจว่าไม่ได้สั่งพิเศษ แต่ไม่เป็นไร ผมโง่เองที่ไม่ได้บอกว่าเอาแบบธรรมดา แต่ตามราคาพิเศษก็ไม่ถึงเจ็ดสิบบาทแน่ พิเศษก็แค่ห้าสิบบาทแล้วมาจากไหนอีกยี่สิบบาทล่ะครับ ค่าน้ำแข็งเปล่าห้าบาท ค่ากระดาษทิชชู่สามบาทค่าถั่วงอกสดสี่บาท ค่าพริกป่นสองบาทค่าน้ำปลาบาทห้าสิบ ค่า ผมไม่รอให้อีกฝ่ายพูดจบเพราะกลัวแกคิดแล้วเกินกว่าเจ็ดสิบบาทรีบโบกไม้โบกมือแล้วเดินออกจากร้านด้วยความเจ็บใจ ผมมองดูเบอร์ที่โชว์บนหน้าจออารมณ์ที่เคยขุ่นเคืองก็เปลี่ยนไปเป็นสดชื่นรื่นรมเพราะคนที่โทรมาก็คือน้องฝน น้องฝนสาวน้อยแสนน่ารักตาโตปากนิดจมูกหน่อยสวยโดดเด่นมาตั้งแต่เป็นสาวแรกรุ่น ผมรู้ดีเพราะเราเรียนมาด้วยกัน ตอนนั้นนักเรียนชายเกือบทั้งโรงเรียนต่างชอบเธอรวมทั้งผมด้วย แต่ผมก็ไม่กล้าจีบแล้วนะครับ ได้แต่เนียนเป็นเพื่อนคอยให้คำปรึกษาคอยติวหนังสือคอยกันท่าจากหนุ่มๆที่มาจีบ พอเข้ามหาวิทยาลัยผมก็เลือกเรียนที่เดียวกันกับเธอเพื่อจะได้ใกล้ชิดเหมือนเดิม แต่นั่นน่าจะเป็นการตัดสินใจที่พลาดมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยล่ะครับ เพราะผมต้องทนเห็นเธอเดินควงกับคนอื่นแบบจังๆคนแล้วคนเล่า แต่โชคก็อาจจะยังเข้าข้างผมอยู่บ้างตรงที่ความรักของน้องฝนก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่คบกับใครได้ไม่นานก็ต้องเลิกรากันไป จนกระทั่งเรียนจบเราแยกย้ายกันไปทำงานผมก็ยังติดต่อกับเธอเสมอ ได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของเธอมาตลอด เพราะเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเธอก็จะหันหน้ามาปรึกษาทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องหัวใจหรือแม้แต่เรื่องเงิน อาทิตย์ที่แล้วเธอโทรมาหาด้วยน้ำเสียงไม่สู้ดีนัก เลิกกับแฟนอีกแล้วเหรอ ปลายสายตอบว่าใช่ ตามมาด้วยเสียงตัดพ้อทำนองว่าพวกผู้ชายนี่มันเฮงซวยเห็นแก่ตัวไร้น้ำใจไม่มีใครเหมือนพี่เลยพี่แจ็ค ผมตอบกลับข้อความเหล่านั้นด้วยหัวใจพองโตที่อย่างน้อยเธอก็เห็นคุณค่าในตัวผม โดยไม่รู้เลยว่าประโยคที่ตามมาจะทำให้หัวใจผมพองโตยิ่งกว่าจนแทบจะหยุดเต้น เธอพูดอย่างจริงจังว่า เราลองมาเป็นแฟนกันไหมพี่ ผมรีบปิดปากตัวเองเพราะกลัวว่าจะเผลอตะโกนออกมาด้วยความดีใจ นี่แหละคือสิ่งที่ผมรอมานาน ผมอาจจะเคยคบหากับสาวอื่นแต่ก็ไม่มีความรู้สึกอะไรมากมายสุดท้ายก็ต้องเลิกกันเพราะมีน้องฝนอยู่ในหัวใจตลอดเวลา ผมตื่นเต้นจนนึกไม่ออกว่าจะตอบว่าอย่างไรดีเลยตอบไปแค่ ครับ เธอตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงหวานใสดังเดิมว่าวันเสาร์มารับเธอไปเที่ยวหน่อยนะ ผมตอบพร้อมรอยยิ้ม หลังเธอวางสายผมตะโกนลั่นด้วยความดีใจวิ่งไปรอบๆเหมือนกับคนบ้า แต่เมื่อผมนึกถึงคำพูดของเธอก็ต้องหยุดมานั่งครุ่นคิด เธอบอกว่าไม่ชอบผู้ชายเฮงซวยที่เห็นแก่ตัวไร้น้ำใจ เอาล่ะ ผมจะทำนิสัยแบบนั้นให้เธอเห็นไม่ได้เด็ดขาด หลังจากคบหาเป็นแฟนกันเราก็มีเวลาให้กันมากขึ้นไปเที่ยวไปดูหนังไปนั่งฟังเพลงไปกินข้าวด้วยกัน ทุกวินาทีที่มีเธอเคียงข้างผมมีความสุขมากรับรู้ได้เลยว่าหัวใจของผมมันพองโตขึ้นทุกวัน แต่กระเป๋าของผมมันกลับแฟบลงแฟบลง เพราะต้องแสดงให้เธอเห็นถึงความมีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัว ผมต้องเป็นสุภาพบุรุษโดยการทำหน้าที่เป็นคนจ่าย จ่าย แล้วก็จ่าย ระยะหลังๆผมจำเป็นต้องหาทางออกของปัญหานี้อย่างจริงจังซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่การบอกเลิกเธอหรือบอกให้เธอช่วยจ่ายเงิน แต่ผมแก้ปัญหาด้วยการกู้กู้แล้วก็กู้ ทั้งบัตรเครดิตทั้งบัตรเงินผ่อน กู้เอาบางหน้าปากซอยยืมเงินเพื่อนร่วมงานโทรกลับบ้านไปขอเงินพ่อแม่ ทุกๆเดือนผมต้องหมุนเงินจนหัวปั่นเอาโน่นมาโปะนี่เอานี่ไปโปะนั่น สุดท้ายเมื่อทนไม่ไหวจริงๆผมเลยต้องพึ่งพาสิ่งอื่นที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน วันนี้ผมมายืนอยู่ตรงหน้าศาลเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผมเองก็จำชื่อท่านไม่ได้แม่นนัก ศาลของท่านไม่ได้ตั้งอยู่ตามต้นไม้ตามวัดหรือตามริมถนนแต่ตั้งอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังกลางเมืองหลวง ผมเห็นคนมากราบบูชาท่านเยอะมากรีวิวเต็มหน้าฟีดก็เลยอยากจะลองขอพรเรื่องการเงินกับเขาบ้าง ผมต้องตั้งสมาธิเป็นอย่างมาก เมื่อจะอธิษฐานขอพร เพราะบริเวณหน้าห้างมีการวางขายสินค้าไอทีซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำบูธแต่ละยี่ห้อต่างก็ใช้โทรโข่งนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษเสียงดังแข่งกันชวนปวดหัว สุดท้ายก็ได้แต่ขอพรไปอย่างวอกแวกเพราะเสียงโทรโข่ง ก่อนที่จะปักธูปวางดอกไม้ไว้ตรงหน้าเทวรูป หลังจากนั้นก็กลับไปยังห้องพัก ตั้งใจว่าจะเปิดคอมขึ้นมาทำงานแต่ดันเผลอหลับด้วยความอ่อนเพลียจากการนั่งรถเมล์ฟรีฝ่ารถติดไปไหว้เทวรูปกลางเมืองทั้งขาไปและขากลับ พ่อหนุ่ม ผมขยี้ตาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปลายเตียงปรากฏภาพชายชราซึ่งแต่งตัวชุดขาวตัดขอบเสื้อกางเกงด้วยริ้วทองสวมหมวกกรวยยาวราวกับหลุดมาจากโรงลิเก ลุงเป็นใครอ่ะ เข้ามาในห้องผมได้ยังไงอ่ะ เอา ไม่ทันข้ามวันก็จำกันไม่ได้ซะแล้วเฮ้ย ข้าเป็นเทวดาที่อยู่ในศาลหน้าห้างยังไงล่ะ ข้ามาบอกข่าวดีกับเจ้า เจ้าเป็นคนที่มากราบไหว้บูชาคนที่หนึ่งแสนพอดี ข้าก็เลยมีโปรโมชั่นมาแจกให้ ฮะ เทวดาก็มีโปรโมชั่นกับเขาด้วยอ่ะ ตอนแรกผมสงสัยว่าใครเล่นตลก เทวดาคงได้ยินความคิดของผมแหละ ท่านก็เลยแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการทำให้ผิวกายส่องแสงเรืองรองออกมาเพื่อ confirm ว่าเนี่ยเทวดาจริงๆผมใจเต้นแรงก่อนจะตั้งสติได้พร้อมคิดว่า เอาวะลองขอดูก่อน ได้ไม่ได้ก็ไม่น่าเสียหาย เอ่อแล้วท่านมีโปรโมชั่นอะไรบ้างล่ะครับ หลังจากนั้นเทวดาหน้าห้างท่านก็สาธยายถึงโปรโมชั่นต่างๆนานา แล้วผมก็ต้องหูผึ่งเมื่อได้ยินสิ่งที่ต้องการ ไอ้เรื่องลดครึ่งราคาที่ท่านพูดถึงสามารถลดได้ทุกอย่างเลยเหรอครับ แน่นอนสิ ทุกครั้งที่ต้องซื้อหรือต้องจ่ายเงินกับอะไรก็ตาม อีกฝ่ายจะต่อรองและคนขายจะลดราคาให้เจ้าครึ่งหนึ่ง อืมงั้นผมเอาโปรโมชั่นนี้ก็แล้วกันครับ ดีแล้ว ถ้าได้รับโปรโมชั่นก็ให้รีบเอาไปใช้นะ ก่อนที่จะหมดเขต แล้วโปรมันหมดเมื่อไหร่ครับ เออนะ หมดโปรเมื่อไหร่เจ้าก็จะรู้เอง ผมตื่นขึ้นมา มองไปรอบๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติ คิดว่าคงจะฝันไปอ่ะ รู้สึกหิวขึ้นมาก็เลยตัดสินใจเดินไปหาอะไรกินแถวหน้าปากซอย เป็นเพราะไม่มีอะไรอร่อยผมก็เลยต้องจำใจเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิม หลังจากอิ่มท้องก็เรียกเก็บตังค์ เก้าสิบบาท อีกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวตั้งเก้าสิบบาท พี่แกคงคิดราคาทุกอย่างเท่าที่จะคิดได้ คราวนี้แพงกว่าคราวก่อนก็เพราะผมดันขอเข้าห้องน้ำด้วย ขณะที่ผมกำลังหยิบเงินออกมา ทันใดนั้นเอง ปากของผมก็เอ่ยคำพูดออกไปโดยที่สมองไม่ได้สั่งการ พูดออกไปเหมือนมีใครมาขยับปาก โอ้ยไม่ไหวหรอก ค่าก๋วยเตี๋ยวอะไรแพงขนาดนี้ ขอลดครึ่งราคาได้ไหมครับพี่ ได้ครับน้อง ลดครึ่งราคาเหลือสี่สิบห้าบาทพอ ผมรีบหยิบแบงค์ยี่สิบสองใบพร้อมเหรียญห้าส่งไปให้แกแล้วรีบเดินจ้ำออกมาจากร้าน ผมรู้สึกตื่นเต้นดีใจที่สุดที่มีอำนาจพิเศษจริงๆ ซึ่งจะเรียกว่าอำนาจในการต่อรองคงไม่ผิดอะไร ชีวิตของผมเริ่มง่ายขึ้นหนี้สินก็ลดลงสามารถพาฝนไปเที่ยวได้อย่างสบายใจเพราะไม่ว่าจะจ่ายอะไรผมก็สามารถจ่ายได้เพียงแค่ครึ่งราคา แต่เพราะไม่อยากให้ฝนรู้กลัวเธอจะคิดว่าผมเป็นพวกขี้เหนียวชอบต่อแบบไม่เกรงใจผมก็เลยเลี่ยงไม่ให้เธอรับรู้ว่าผมมีอำนาจพิเศษสามารถซื้อของลดราคาได้ทุกครั้ง ผมกับฝนคบกันมาเกือบปีแล้วล่ะครับ ความสัมพันธ์ยิ่งนานก็ยิ่งแน่นแฟ้น เธอดูจะพอใจเมื่อได้เห็นความเป็นสุภาพบุรุษของผมตลอดเวลาที่คบกันมา ในที่สุดผมก็คิดว่าถึงเวลาสำคัญที่ผมฝันมาตลอดนั่นก็คือ ใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุดตลอดไป แต่งงานกับผมนะฝน ผมยอมรับว่าดีใจจนตัวสั่นเมื่อเธอตอบรับด้วยความเต็มใจ เราเริ่มคุยกันถึงกำหนดการจัดงานรายละเอียดต่างๆไม่ว่าเรื่องการจัดเลี้ยงทั้งตอนพิธีหมั้นและตอนฉลองสมรสตอนกลางคืน การเลือกสถานที่เตรียมของชำร่วยเสื้อผ้าติดต่อช่างภาพช่างถ่ายวิดีโอวงดนตรีที่จะมาเล่นในงานพิธีกรและเรื่องอื่นๆ ถึงตอนนี้ผมเริ่มเครียดเพราะรู้ดีว่าต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อจัดงานแต่งงานให้เรียบร้อยสมบูรณ์ แน่นอนว่า ผมเป็นคนเดียวที่ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบเพื่อแสดงให้เธอและครอบครัวเห็นว่าผมเป็นคนมีน้ำใจสามารถเป็นผู้นำครอบครัวและดูแลชีวิตของเธอได้ ผมนอนเครียดอยู่หลายคืนบวกลบคูณหารดูแล้ว แม้จะมีอำนาจวิเศษในการซื้อหรือจ่ายครึ่งราคาแต่ผมไม่น่าจะมีเงินพอจ่ายส่วนที่เหลือ แต่แล้วไม่นานผมก็คิดหาทางออกจนได้เมื่อตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมคิดแต่จะซื้อครึ่งราคาทำไมไม่คิดจะขายบ้างในเมื่อเราซื้อของมาถูกขนาดนี้ ผมจึงทำตามแผน ซื้อของมาครึ่งราคาแล้วขายไปในราคาถูกและได้กำไรพอสมควร ผมเริ่มจากการขายของเล็กๆอย่างเช่นกล้องมือถือแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นขายรถมอเตอร์ไซค์ขายรถยนต์ เมื่อใกล้ถึงวันแต่งงานผมจึงมีเงินสดมากพอที่จะจัดพิธีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมดีใจที่อย่างน้อยที่สุดก็มีพรวิเศษมาช่วยให้ผมผ่านวิกฤตตรงนี้ไป แล้วหลังจากนี้ไปผมจะต่อสู้ด้วยตัวเอง จะขยันมากขึ้นเป็นเท่าตัวเพื่อจะดูแลฝนในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้ได้ เอาล่ะพร้อมกันทุกฝ่ายแล้วนะครับ ลุงประทีปผู้รับหน้าที่เถ้าแก่มองหน้าคุณพ่อคุณแม่ของผมกับคุณพ่อคุณแม่ของฝนสลับกัน ผมก็มองหน้าฝนอย่างเขินอาย เพื่อนเจ้าบ่าวที่ส่วนมากเป็นเพื่อนสมัยเรียนล้วนส่งเสียงแซวกิ้วก้าวดังมาถึงหน้าเวที ตั้งแต่ผมแอบชอบเธอตอนม.ปลายใครกันจะเชื่อว่า มันจะมีวันนี้ วันที่ ผมกับฝนใส่ชุดไทยนั่งพับเพียบข้างกัน เบื้องหน้ามีเงินสินสอดทองมั่นจำนวนหลายแสน ท่ามกลางแขกเหรื่อจำนวนมากที่มาเป็นสักขีพยานในพิธีไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เจ้านายเพื่อนที่ทำงานเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ผมขอเป็นตัวแทนของเจ้าแจ็คหลานชายของผมและครอบครัวของเรา สู่ขอน้องฝนมาเป็นสะใภ้ ด้วยสินสอดเป็นเงินสดจำนวน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททองอีกห้าบาทพร้อมจริงๆแล้ว สินสอดเท่านี้ ผมจ่ายไม่ไหวหรอก ขอลดครึ่งราคาได้ไหมครับ บ้าเหรอ จะมาต่อราคากันแบบนี้ได้ยังไงโอ้ย มาทางไหนไปทางนั้นเลยไอ้แจ็ค เออน่าหมดโปรเมื่อไหร่เจ้าก็จะรู้เอง
อกหัก ความเหงา คนเจ้าชู้ ความหึงหวง หรือการนอกใจ ทุกเรื่องราวความรักที่คุณสงสัย จะถูกคลี่คลายด้วย pop science แบบเข้าใจง่ายสุดๆ ไปกับหนังสือชุด Theory of Love โดยคุณหมอปีเชษฐ์โชติศักดิ์ หนังสือทั้ง สาม เล่ม Theory of Love Theory of Loneliness และ Theory of Us กลับมาตามคำเรียกร้องในราคาพิเศษพร้อมลายเซ็น ลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งฟรี สั่งจองด่วนที่เพจบันลือบุ๊กส์และเว็บ Minimore Store ติดตามสั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆจากขายหัวเราะได้ทุกวันอังคารนะคะ